สวัสดีครับพบกับผมช่องคิดฮอดบ้านเกิดนะครับ วันนี้ผมจะมา พาพี่ๆมาชมนะครับ หลังจาก ฉีดยาฆ่าเพลี้ยนะครับ นะครับ ฉีดยาฆ่าเพลี้ยแบบปลอดสารพิษนะครับ ผมมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ตายเรียบนะครับ อันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ หลังจากการฉีดนะครับ ดูครับ ตอนแรกดอกไม่ออกดอกเลยนะครับ เพราะว่า ศัตรูพืชของเราคือเพลี้ยกับแมลงนะครับ ครับ นี่หลังจากการฉีดนะครับ ดูครับ ดอกสวยๆเลยครับ
จับที่สวยดีครับ
นี่ครับถั่วฝักยาวนะครับ นี่
ยาวครับ
สวยๆเลย นี่ครับ สวยๆเลยครับ
นี่นี่ครับ
เอามาเดินดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับ เพลี้ยตายหมดเลยนะครับ ดูครับฝั่งนู้นนะครับ
ใจมือเลยครับ นั้นไปหมดครับ
นี่ครับ ดูครับ ไม่มีเพลี้ยเลยนะครับ
นี่ครับ
ไม่จับลูก ไหนดูตรงนี้หน่อยครับ
ฮะ
จับให้พ่อดูหน่อยครับ อืม สวยไหมครับ
สวย
อืม ปลอดสารพิษค่ะ มานี่เดินมานี่มา
อันนี้ด้วย
นี่มาจับอันนี้ดูค่ะ อืม นี่จับดูหันหน้ามาหาพ่อหน่อย
แต่อันนี้ได้ได้กินแล้ว
ยังรออีกนิดนึงลูก นี่ครับ นี่ กำลังออกมาเต็มเลยนะครับ
เอาออกมาเต็มเลยครับทางตรงนี้เราจะมีเต็มเลย
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ
จะได้กินแล้วจะเหมือนให้ได้กินแล้วครับ ให้ดูครับ นี่
ไหนสวยไหมครับ
สวย
จับเบาๆครับ จับเบาๆนะครับ อ่า ไปดูมาดูฝั่งนี้อีกครับ มาดูฝั่งนี้
โอเคค่ะ
อ่า พาชมสวนหน่อยค่ะ เดินดูสิลูก นี่ตรงนี้ยาวแล้วมาดูนี่ นี่ตรงนี้ผลใหญ่เลย
ใส่อยู่ตรงนี้
นี่ฝั่งนี้เยอะแยะเลยค่ะ
ทางนี้ยึดแย่เลยค่ะ
อืม
อันนี้
กำลังออกดอกค่ะ
พร้อมดอกดอกค่ะ
นี่นะครับ
โอเค
สามวันก่อนนี้เพี้ยเต็มเลยครับ ไม่ออกดอกนะครับ
เอาออกออก
นี่ใบเริ่มเขียวนะครับ ใบแตกนะครับ เพราะว่าศัตรูพืชเราตายหมดนะครับ
ได้หมดครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ออกดอกสวยๆเลยนะครับ
ตอบไม่สวยเลย มุด มุดก็
นี่นะครับ สวยๆเลยครับนี่ ตัวฝักยาวนะครับ ปลูกไว้ทานในครัวเรือนนะครับ รับรองได้ผลครับ สูตรนี้ได้ผลนะครับ รับรองนะครับ
รับรองดีครับ ตายแล้วครับ
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ